ว้ายทุกคนเขาทะลุโอ้ยกาแฟสดเขาทะลุชุมพรตรงนี้ฮะจำง่ายๆนะธนาคารกรุงเทพข้างหลังทะลุนี้ไปก็จะเป็นชุมพรการ์เด้นมาตรงนี้ก็เป็นสี่แยกถนนศาลาแดงตรงนี้ศาลาแดง3ตรงนี้ฮะ ศาลาแดง3คือธนาคารกรุงเทพเราจะเจอกาแฟเขาทะลุซึ่งดังมากเขาทะลุกาแฟเขาทะลุนะรังนกก็ดังกล้วยเล็บมือนางก็ดังหาดทรายรีก็ดังเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหาดทรายรีทุกคนเราจะไปรีสอร์ทที่นั่นนะดีไหมดีไหมอ่ะเรามาดูร้านกาแฟก่อนทุกคนแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยอ่ะ นี่ฮะทุกคน นี่กาแฟแอร์เย็นเย็นฉ่ำๆตรงนี้ที่เราเข้าไปดูต้นทุเรียนจำได้ไหมข้างนอกเนี่ยทุกคนทะลุเดินไปต้นทุเรียนต้นหนึ่งที่มีแบบอยู่ติดกับข้างหลังโรงแรม ชุมพรการ์เด้นเลยทุกคนนี่ฮะคาเฟ่น่ารักมากแอร์เย็นฉ่ำๆทุกคน นี่ฮะ เลิศมากเลยสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างลูกไหนเล่าให้พี่ฟังว่าที่เที่ยวที่เราควรจะไปอันดับแรกที่ชุมพรอ่ะถ้าเกิดหนูจะแนะนำนี่หนูจะแนะนำอะไรบอกพี่มาซิสักที่หนึ่งคนละที่ ไปไว้กรมหลวงชุมพรเนาะหาดไซรีเนาะหาดพลาดอนหาดพลาดอนภาพที่ปากน้ำเนาะ
แล้วก็จะมี
น้องใหญ่อยู่ดังนะ
หนองใหญ่อะค่ะตลาดนัด
หนองใหญ่ที่มีกวางที่เป็นโครงการพระราชดำริตลาดนัดยามเย็นที่นั่นก็เห็นว่าวิวดีอยู่ใช่ไหมอันนี้อะไรอะหนูมีขายนี้ด้วยเหรอคะร้าน
อันนั้นเป็นชากัญชาค่ะ
อ๋อ เนี่ยค่ะทุกคน เขาทะลุ
อีกตัวอันนี้จะเป็นชาดอกกาแฟ
นิชาดอกกาแฟแบรนด์ของเขาทะลุเลยเห็นว่ามีหลายสาขาตรงนี้ก็มีไหมหอนาฬิกาพี่มาพี่ยังไม่เจอหอนาฬิกาเลยมาไปไม่ถึงสักทีมีแต่คนบอกว่าไกลจริงๆไม่น่าจะไกลมากใช่ไหม
เออถ้าพี่ออกจากนี่ไปพี่เลี้ยวซ้ายค่ะพอเลี้ยวซ้ายพี่เจอไฟแดงพี่เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปใช่พอเจอไฟแดงอีกนิดนึงก็เลี้ยวซ้ายมันจะมีเป็นโครงการอยู่อะค่ะ
อ่า ไปเรื่อยๆอ๋ออ๋อโอเค
ใช่พี่เข้าตรงนั้นได้เลยใช่ร้านจะอยู่
เพราะว่าพี่ไปแค่ตรง ศาลหลักเมืองอะ
อ๋อใช่พี่ไปพ้นศาลหลักเมืองไป
เลยไปอีกเหรอ
ใช่พ้นศาลหลักเมืองไปมันจะเจอไฟแดงอีกหนึ่งไฟแดงค่ะพี่ก็
อืมโอเคนั่นแหละพี่ก็จะไปให้ถึงวันไหน
เลี้ยวใช่ จะเจอปั๊มเอสโซ
เดี๋ยวจะไปร้านเขาทะลุกาแฟของสาขาที่นี่ที่นั่นด้วยเดี๋ยววันอังคารพุธเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่วันนี้เราอยู่อัน่นี้เรียกว่าสาขาถนนศาลาแดงใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ค่ะสวนสารแดง
ซอยศาลาแดงโอเค
ใช่ค่ะ
นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศนะฮะห้องเย็นมากเลยคาเฟ่นี้นะข้างนอกก็อาจจะอุ่นๆหน่อยเดินไปไม่ไกลทุกคนที่จะไปชุมพรการ์เด้นแล้วก็ไปร้านแกงใต้แม่ปานีนี่พี่ไปกินแกงใต้แม่ปานแม่ปานีแม่อะไรนะ ตรงสะพานเทศบาล2อ่ะติดกับส้มตำอินเตอร์อ่ะ อร่อยมากเลยแกงใต้อร่อยทุกอย่างเมนูแล้ววันนี้ไปกินแกงนี่ด้วยนะแกงเหลืองใส่ลูกละมุดลูกมะมุดลูกมุดน่ะ
ละมุด
แล้วก็แกงคั่วไก่เขาใส่ไอเนี้ยค่ะเหม็งมะพร้าว
อ๋ออ๋อนึกออก
เหม็งมะพร้าวหมายถึงตัวเนื้อมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะมัน
กะลามันอ่อน
ที่มันติดกับกะลาอ่อนเลยเป็นเหมือนลูกมะพร้าวที่ยังอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะใช่เขาก็จะเอามา
กะลาอ่อน อ๋อ ไม่ใช่เนื้อมะพร้าวปกติเนื้อมะพร้าวมันจะเป็นสีขาวเนาะแต่ถ้าเหม่ง
ใช่ค่ะนี่
กะลา
มันตรงไหนกะลา
แต่กะลามันยังอ่อนไง
ไม่มันเรียกอะไรนะเหม็ง
กะลามันอ่อน
กะลา
พร้าว
ก็ไม่ผ่า
ก็คือเป็นส่วนของกะลาแต่มันอ่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนื้อมะพร้าวเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่มีเนื้อเลยยังเป็น
ยังไม่มีเนื้อลูกเลยใช่
อ๋อ นี่ก็เพิ่งได้ยินเพิ่งกินอร่อยมาก
ลูกยังเล็กอยู่
แถวแถวบ้านเรียกเป้งขาว
อ๋อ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  อ๋อนั่นแหละเพิ่งกินวันนี้อร่อยมากแล้วก็กับข้าวก็ทุกอย่างอร่อยหมดเลยชื่อร้านแม่ปณี ใช่ป่าวะเราจำร้านผิดป่าวะเดี๋ยวเขาด่าแน่ใช่ไหมแม่ปณีไหมตรงร้านส้มตำอินเตอร์อ่ะ
ใช่ใช่
เออเออตรงไปทางวัดชุมพรรังสรรค์เลยไปทางฝั่ง
ใช่
สะพานข้ามแม่น้ำฮันมันเป็นแม่น้ำ ท่าตะเคาใช่ไหมสะพานนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นแม่น้ำท่าตะเภา
เออเออแม่น้ำท่าตะเคา
เรียบร้อยนะคะ
นะฮะโอเคนี่ฮะได้อย่างหนึ่งแล้วอันนี้คือกีวีโซดาเรารอชานมฮะชานมทุกคนอันนี้สาขาที่ศาลาแดงฮะนี่เราได้แกงใต้มาที่เราสั่งมาเดี๋ยวไปกินที่โรงแรมต่อ นะฮะเนี่ยธนาคารออมสินนะแล้วก็กรุงเทพเดินทะลุไปด้านนี้เลยก็จะถึงชุมพรการ์เด้นอุ้ยอันนี้มีร้านเย็นซ่ายางมะตูมไข่นกกระทายางมะตูมน้ำเต้าหู้ฮะทุกคน นี่ฮะเดี๋ยวเราเปิดดูก็ได้นี่ฮะทุกคน นี่ฮะเดินเข้าไปตรงนี้นะฮะที่มีต้นทุเรียนชนข้างหลังจะติดกับโรงแรมชุมพรการ์เด้นอุ้ยอากาศอุ่นมากทุกคน นะอย่าลืมนะใครมาชุมพรวางแผนดีๆอาทิตย์แรกของทุกเดือนนะทุกเดือนเลยวันอาทิตย์แรกของทุกเดือนก็จะมีงานลานดนตรีตรง เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของชุมพรเขามีพิพิธภัณฑ์ก็จะมีเวทีนะฮะเวทีแสดงดนตรีให้ฟรีฮะอาทิตย์แรกของทุกเดือนเริ่ม7พฤษภาเป็นอาทิตย์แรกเป็นครั้งแรกเลยทุกคนนี้ฮะธนาคาร นะฮะเส้นนี้คือศาลาแดงทั้งเส้นเลยทุกคน เข้ามาแล้วยังกับอยู่สวงสวรรค์นะครับนะเย็นมากเลยทุกคน นี่ฮะเราได้แล้วฮะทุกคน
อันนี้เป็น
กีวีโซดากับชาเขียวนมสดนะฮะ นี่ฮะมีที่นั่งข้างในได้เลยหรือใครจะ take away ไปกินที่โรงแรมไหนต่อไหนนะฮะชั้นสวรรค์ชั้นฟ้าก็หิ้วได้เลยฮะ นี่ฮะทุกคน อากาศเย็นมากนะครับยังอยู่ในเซเว่นเลยฮะ นี่หนูเคยได้ยินคำว่าสะพลีไหม
ได้ยิน
สถานีรถไฟสะพลีรู้ป่ะพี่ หนังเรื่องแผ่นดินของเราอะหนูไป search ใน YouTube ดูสิแผ่นดินของเราหนังไทยเก่าอะที่นวรัตน์พี่จิ๊กนวรัตน์รู้จักไหมเขาเล่นเป็นนางเอกเรื่องแรกก็เหตุเกิดในเรื่องเนี้ยที่สะพลี ทุ่งวัวแล่นแถวนั้นนะคือมันเป็นเรื่องของคนชุมพรนะเรื่องของแผ่นดินของเราอะ พี่อยากไปมากเลยสะพลีอะเขาบอกว่าตรงนั้นมันมีที่เที่ยวบ้างไหมหนูพอจะนึกออกไหม
มีค่ะมัน
เพราะว่ามีเนาะเขาบอก
ก็เหมือนแต่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะมันแบบเราเดินที่อะไรอย่างงี้ได้มันก็มีตลาด
อืมอืมอืมเออเออเออ
ขายของของสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีเยอะอยู่
เออโอเค อืมหนังแผ่นดินของเราเป็นหนังเก่าเป็นเรื่องของสามพี่น้องไง น้องคนเล็กก็คือพี่จิ๊กนวรัตน์ที่เป็นนางเอกที่แย่งผัวพี่ในเรื่องอ่ะเป็นเรื่องของโศกนาฏกรรมหนูต้องไปดูใน YouTube มันจะมีหนังเก่าๆเยอะเออแล้วพี่จิ๊กเขาเล่นหนังเรื่องนี้เรื่องแรกตอนสมัยตอนปี2519ตอนนี้ก็60
ก็เลยไปดู
65แล้วอ่ะ หนูรู้จักใช่ไหมพี่จิ๊กนวรัตน์ที่แต่งหน้าศพอ่ะ
รู้จักค่ะใช่ใช่
ท่านไหนเขาเล่นสมัยก่อนหนังไทยมีเป็นร้อยๆเรื่องนะแต่ละปีให้เราได้ดูยุคสมัยคุณแม่เราอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังเนี่ยพอหนังฝรั่งเข้ามาเยอะขึ้นอ่ะหนังไทยมันก็เริ่มตกต่ำคนก็ดาราก็หันมาเล่นละครแทนนะตอนหลังอ่ะนั่นแหละ โอเคหนูน่ารักมากเลยอ่ะบริการดีมากเลยทุกคนเนี่ยฮะ ร้านนะฮะเราก็ไม่ออกไปสักทีเพราะว่าข้างนอกอาจจะอุ่นเดี๋ยวเราไปแล้วฮะทุกคนเดี๋ยวไปนั่งที่โรงแรมไปนั่งกินชิลๆนะฮะ นี่ฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปนะเราจะเดินข้ามไปทางนู้นเลยร้อนมากเลยทุกคนจริงๆแล้วนะฮะสำหรับคนที่ผิวบอบบางอย่างเรานะจ๊ะ นี่ฮะทุกคนถึงแล้ว เนี่ยธนาคารกรุงเทพแล้วก็ต้นทุเรียนเนี่ยฮะ ที่เราไปถ่ายเนี่ยฮะต้นทุเรียนโผล่มาเห็นไหมทุกคน นี่ฮะต้นทุเรียนนี่ เห็นไหมยังฮะแล้วก็ธนาคารกรุงเทพ อยู่ตรงยอดมะพร้าวเห็นไหมฮะ ทะลุกันหมดฮะกับร้านเขาทะลุ คาเฟ่ นะฮะห้องแอร์เย็นฉ่ำเป็นคาเฟ่เย็นแล้วก็เมนูเลิศนะฮะใครอยากกินทานกาแฟเขาทะลุดังมากของชุมพรก็แวะนะฮะไม่ไกลจากชุมพรการ์เด้นเดินทะลุกันเลยฮะไปร้านคาเฟ่ของอดทะลุนะฮะ นี่ฮะทุกคน